โอ้
หนอนไม้ไผ่หนอนไม้ไผ่ จับท่าจับท่า นี่เอาสิไปเฮ็ดมิ นี่
ได้แล้ว
ใส่เข้าไป นี่คือหนอนไม้ไผ่อาหารสดจากธรรมชาติ สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามมักส้มนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI มื้อนี้เราก็อยู่กับสาวมีตู้หรือว่าสาวคู <laughs> หลายคนบ่ฮู้ว่า
สบายดี
ชื่อสาวคูชื่อหยังชื่อมีตู้เด้อทุกคนเด้ออย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องเพิ่นเด้อช่อง akhazami ตามหน้าจอเนาะสาวคูเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง
มาเอาหนอนไม้ไผ่
เฮาสิมาเอาหนอนไม้ไผ่หรือว่าตัวแม่นั่นแหละทุกคนคือเฮามาแก้มืออาทิตย์ก่อนนั่นเฮาไป
เพราะว่า ไปเธอแล้วบ่ได้
มัน บ่ได้จักโตเลยบ่ได้เลย
ก็เลยมาเอาใหม่
มื้อนี้เฮาสิมาหาใหม่เนาะโอเคเพราะว่าเป็นอาหารที่มีแบบสารโปรตีนสูงที่สุดเนาะสำหรับข้อยกินหลายบ่ได้แต่ว่ากินน้อยได้อยู่ แต่ว่าสาวคู่นี่มักสุดๆเลยแม่นบ่
ว่ากินไรได้ <laughs> มักสุดเลยเป็นอาหาร
โอเค เอาเขียวเหลือง
เนี่ย
โอ้
อื้อหือ
<laughs> ไป โอ้อะไรบ่มีติ
อ่าบ่ล่ะ
อ่ะบ่อะไร
เรื่องโอ
มาเพียว พวกอันแม่นหยังก็หนอนไม้ไผ่หรือว่าตัวแม่ในสวนหลายมันจะอยู่นำพวกไม้ซางไม้ฮกแล้วก็หน่อไม้หวานเด้อพวกไม้เฮียแม่นหยังบ่ค่อยมีเนาะ อันนี้ อยู่ที่ก็มีหน่อหลายอยู่แต่บ่เห็นโตมันบ่เข้า เดี๋ยวตามหาทางเลย นี่อันนี้ก็เป็นทรง หน่อไม้หน่อไม้ไม้ฮก บ่มี เอาลองออกไปแบบเบิ้งอ้อมๆเบิ้งกันสำรวจเบิ้งกันทุกคน ฟังงานภาคอะไร
เยียล่ะ
เนี่ย
บ่มีวะ
บ่มี ไม่มี ถ้าตัวนี้มันจะมี
นี่ดอก
มีหู ตัวนี้มีหูมีหู ออกนะ โอ้ย หลับแล้วเวอร์ ไม่ได้ทำเพื่อ
โอ้ย
โอ้ คือ ส่วนหลายปลาอยู่แถวบ้านค่อยนะจะมีพวกปลาหน่อไม้ฮกหน่อไม้ไม่สร้างไม้ ว่ายังไงคือไม้พายนี่หลายเนาะเกือบว่า 60% ของกวบมาของปลาไม้ คือตอนนี้เราต้องตามหา นอไม่ใช่ก็ไม้ฮกไม้ซางแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไม้เหี้ยแล้วก็มันบ่มี บรรยากาศต้องบอกเลยว่าสดชื่นนี่เลยทุกคน <laughs> ไปเยอะไปยัง เป็นจังไดวะ เนาะ มาจอยตู้ คือเฮาสิลองขึ้นเบิ่งทรงนี่เบิ่งเนาะเพราะว่าน่าจะมีเห็นนอออกไม้ลายอยู่เฮาเดินมาไกลพอสมควร <laughs> โอเคตอนนี้เราต้องขึ้นไป แต่กล้องอยู่ลมทัก โอ้ นี่คือ ปลานอ เป็นได้ไม้ไผ่มัดได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ้ามีเราขอชาวซิตัดลงมาเด้อโอ้ย ระวังระวัง นี่กูมีอยู่กูลืม <laughs> ฟักผ้าก็มีอยู่แต่บ่ใส่ เงา เงาแต่ โอ้นอนใหญ่ขึ้น โอ้ มี <laughs> นี่ นี่ โอ้ ของแท้ของแท้นี่ว่านี่
ใช่
แป๊บนึง โอ้ ของแท้มา จับเอากล้องมาพี่ไอ้เชฟเบิ้ง นี่เราเห็นแล้วทุกคน นี่สกุปขึ้นมาไม่ได้หรอก นี่เด้อ ของแท้ของแท้นี่คือหนอนไม้พายทุกคน นี่ โอ้ โอ้ สุดยอด โอเคโอเค หาเสียมันออกมากัน นี่สักครู่ จับทะ นี่เห็นบ่
อ้าวเยอะมากเบิ่งเบิ่ง <laughs> โอ้ มีแต่ตัวใหญ่
นี่ทุกคน
ๆ
นี่แต่กล้องมาพี่นัก เห็นบ่นี่อู้
โอ้
หนอนไม้พายหนอนไม้พาย จับทะจับทะ นี่เอาสิไปเฮ็ดเมนู สิไปเฮ็ดเมนูอย่างกินสักครู่
จืดเอ้ยจืดกินเนาะ
บ่จืนก็ได้เฮ็ดอยู่ป่าที่สิเอาน้ำมันใส่ไปจืน
<laughs> มกเอา
นี่ทุกคน เอาสิไปมกกินเด้อทุกคนเด้อ นี่
โอ้มัน
โอ้
เนี่ย เบิ่งมา
ของแท้ของแท้ ปีหนึ่งได้กินแล้วดูนึง ต้องมีแต่ช่วงนี้แหละเนาะเดี๋ยวไกลช่วงนี้ไปก็ไม่ได้กินละ โอ้ ນີ້ ຫຼາຍພໍສົມຄວນເດີ.
ແຂ້ວເຂົາກໍຄົມແນ່ເນາະ ເບິ່ງແມ່ ແຂ້ວເຂົາແນ່ ເບິ່ງແມ່ ກິນອັນນັ້ນ.
ໂຕນີ້ມັນ ເວລາມັນແກ່ຕົວຂຶ້ນ ມັນຈະກາຍເປັນແມງກະເບື້ອ ຫຼືວ່າແມງຜີເສື້ອ ຕາມພີ່ນ້ອງຄົນໄທເຮົາເອີ້ນເດີ. ມັນຈະກາຍເປັນແມງຜີເສື້ອ ແລ້ວກໍບິນອອກໄປ ຮອດລະດູຂອງມັນແລ້ວກະ ໂອ້ ຂອງແທ້ ຂອງແທ້. ພໍກິນບໍ່?
ພໍຢູ່ ສອງສາມຕົວກໍ <laughs> ອີ່ມແລ້ວ. <laughs> ຄັນບໍ່ມີແທ້ໆໄດ໋ອັນນີ້ ແຕ່ວ່າມີຫຼາຍກໍກິນ
ຫຼາຍ. ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີນປ່າມື້ກີ້ເກືອບຖືກຕົວຕໍ່ ມັນເຮັດຮັງຕໍ່ຢູ່ຕົ້ນໄມ້ເນາະ ເກືອບເລີຍ ເກືອບຖືກມັນກັດ. ນີ້ ປີໜຶ່ງເທື່ອໜຶ່ງທີ່ເຮົາບອກໄປ.
ມາລະ
ເບິ່ງ ພາເບິ່ງ. ບໍ່ມີລະ. ນີ້ ເຮົາໄດ້ສ່ຳນີ້ ໃຫ້ເບິ່ງ ສາວຄູໃຫ້ເບິ່ງ.
ພໍກິນແລ້ວສາມຄົນ ບໍ່ກິນຫຼາຍ.
ບໍ່ກິນຫຼາຍເນາະ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ ເຮົາຊິໄປເຮັດໝົກກິນ. ນີ້ຄືໜອນໄມ້ພາຍ ຫຼືວ່າໂຕແມ່ ພາສາລາວເອີ້ນ ຫຼືວ່າມີຊື່ໜຶ່ງທີ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເອີ້ນ ລົດດ່ວນບໍ? ນີ້ແຫຼະ ໂຕນີ້ຄືສົດໆຈາກປ່າເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ ຕອນນີ້ປະມານ 4-5 ໂມງແລງເລີຍເດີທຸກຄົນເດີ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາຊິອອກໄປຕູບຂອງອັນນັ້ນເຂົາ ລຸງເຂົາກ່ອນ ແລ້ວຊິໄປເຮັດອັນ ຊິໄປໝົກກິນ ຫຼືວ່າຊິໄປເຮັດແມ່ນຫຍັງກິນກໍໄດ້. ດຽວນີ້ຊິໂຊ ສາວຄູລອງໂຊດິບໆໃຫ້ເບິ່ງດູ.
ໄຮ
ເອົາ
ກິນໄດ້ຫວາ?
ກິນໄດ້ຄືກັນ. ໃຫ້ເຂົາເບິ່ງໄວ້ ເບິ່ງກ້ອງ
ເດີ ກິນດິບໆເລີຍ.
<laughs> ນີ້
ແຊບ ອະລ່ອຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາຊິອອກໄປຢູ່ພຸ້ນກ່ອນ ແລ້ວກໍຊິໄປເຮັດເມນູກິນ. ໂອເຄ ດຽວເຈີກັນ.
ໂອ້ <laughs> ລົງຫ້ວຍ ເກືອບບໍ່ລອດ.
ຄືຕອນນີ້ເຮົາມາເຖິງນີ້ ຖຽງໜອງປາຂອງລຸງເຂົາເນາະ. ເຮົາຊິມາເຮັດນີ້ກິນແລ້ວສັກຄູ່ເນາະ.
ໝົກກິນ
ນີ້ ໝົກ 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 ໝົກ. ກ່ອນອື່ນຕ້ອງລ້າງຕົວນີ້ກ່ອນ.
ນີ້
ອັນນີ້ບໍ່ລ້າງເນາະ.
ລ້າງເອົາ. ໂອ້ ເມື່ອຍແຮງ. ນີ້ແລ້ວກໍສຳລັບໂຕໜອນໄມ້ໄຜ່ເນາະ ສາມາດໃຊ້ກັບດັກນົກກໍໄດ້. ໂຕນີ້ຄືກັບດັກນົກເດີ ນີ້ເຫັນບໍ່? ນີ້ພາສາລາວເອີ້ນວ່າລອງເນາະ. ດຽວມື້ອື່ນ ມື້ຮືຊິໄປໃສ່ ເພາະວ່າສາວຄູມັກເນາະ <laughs> ມັກກິນຊີ້ນນົກນະ ກໍເລີຍວ່າຊິໄປໃສ່ ບໍ່ວ່າກັນ. ນີ້ ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາຊິເຮັດເມນູ. ນີ້ຄືທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາຊິໝົກອັນໜອນໄມ້ໄຜ່ກິນຢູ່ຖຽງໄຮ່ເດີທຸກຄົນເດີ. ເອົາ ໃສ່ເລີຍ ໃສ່ເລີຍ. ນີ້ໜ້າຕາຂອງມັນກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ຕາກ້ອງ. ນີ້ ເຄື່ອງປຸງກໍຊິມີຜັກຫອມໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃສ່ເກືອ ໝາກເຜັດ ແປ້ງນົວ ແລ້ວກໍໄດ້ເລີຍ. ເພາະວ່າກິນດິບກໍໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ລົດຊາດໂຕນີ້ມັນ ໂອ້ ສຸດຍອດ.
ກິນດິບຫອມ
ໆ ຫອມເດີ ຂອງແທ້ເດີ.
ເວລາເຮົາຫຍ້ຳແຕກນະ.
<laughs> ຂອງແທ້ ຂອງແທ້.
ໃສ່ແລ້ວກໍໄດ້.
ນີ້
ໄດ້ແລ້ວ.
ເກືອ ອັນນີ້ເກືອຊື່ໆ ໄດ້ລະ. ບໍ່ໄດ້ຕິ.
ໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ຊິເຄັມ.
ເຄັມ ມັນບໍ່ສາມາດເຄັມເຂົ້າໄປໃນໄດ້ ອັນນີ້ນະ.
ມັນຈະກໍເຄັມເວລາເຮົາອັນນັ້ນ.
ນີ້ຄືອາຫານບ້ານໆ ແລ້ວກໍອາຫານຊັ້ນສູງເດີ ຫາກິນຍາກເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫາກິນຍາກ ຍາກເລີຍ.
ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີຕົວນີ້.
ບ້ານສາວຄູບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ເພາະວ່າບ້ານນອກ.
<laughs> ນອກເກີນ.
ນອກເກີນ ໃນເມືອງເກີນບໍ່ມີ. ພວກນີ້ຕ້ອງພວກອັນແບບນີ້ ປ່າອຸດົມສົມບູນ ຄືຢ່າງທີ່ເຮົາບອກໄປແຕ່ຫົວທີເນາະ ປ່າຢູ່ພີ້ນີ້ເກືອບວ່າ 60% ຈະເປັນໄມ້ໄຜ່ໝົດເນາະ ພວກໄມ້ຊາງ ໄມ້ບົງ ໄມ້ຫວານ ໄມ້ຮົກ ໄມ້ຫຍັງເນາະ ແຕ້ມ ນີ້
ແລະ
ແລ້ວກໍໝົກເລີຍ ນ້ຳໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ນ້ຳມີຢູ່ນີ້ຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ ເອົາເຮົາໄໝ ບໍ່ແມ່ນຈະນີ້ນະ.
ໃຫ້ເລີຍ ໃຫ້ເລີຍ ຊູເອົາລະ.
ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ມາ ແບບນີ້ ນີ້ ມັດແລ້ວກໍໄດ້ເລີຍ ປະມານ 3 ນາທີກໍໄດ້ກິນແລ້ວນະ.
ອັນນີ້ມັດເຫລອ?
3 ນາທີ.
ເອທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຄືໜອນໄມ້ໄຜ່ຂອງເຮົາ ຕາກ້ອງລອງພີ່ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ໂອ້ ໜ້າກິນ ໜ້າກິນເລີຍທີດຽວ.
ແຊບສຸດ
ສຸດໆໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ກ້າກິນ ຢ້ານມັນໝົດ.
<laughs>
ໃຫ້ນ້ອງເປັນຕຸ່ມໄດ໋.
ກິນເຂົ້າທ່າມກາງບັນຍາກາດນີ້ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ໃສ່ເຂົ້າໄປ. ນີ້ຄືໜອນໄມ້ໄຜ່ ອາຫານສົດຈາກທຳມະຊາດ.
ໜັງ ນີ້ເບື່ອ ບໍ່ສົມອະ?
ສົມນິດໜຶ່ງ. ຂອງໂປດ ຂອງໂປດ. ຂອງຂ້າ. ເດັດນະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍເປັນແບບຄລິບບ້ານໆ ມາຫາກິນຢູ່ຕາມທຳມະຊາດ ກໍຄືມາຫາໜອນໄມ້ໄຜ່ ແລ້ວກໍມາເຮັດກິນເນາະ. ນີ້ກໍຄືເປັນຄວາມສຸກອີກແບບໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ ໄດ້ຍິນສຽງຈັກຈັ່ນຮ້ອງເນາະ ປະມານ 6 ໂມງເຄິ່ງ ເຮົາຊິກັບບ້ານກັນແລ້ວເນາະ. ຖ້າໃຜມັກແບບຄລິບບ້ານໆແບບນີ້ກໍຢ່າລືມເນາະ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງ AKHA NOI ແລ້ວກໍຢ່າລືມເນາະ ເຂົ້າໄປກົດຕິດຕາມຊ່ອງ akhazami ຂອງສາວຄູນຳເດ້ເນາະ. ໂອເຄ ດຽວເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.